อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี Inter Dumping on Tour ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ปากบอนะครับ นี่ครับ ลูกลังซิ่งครับวันนี้ บรรยากาศยามเย็นครับ ก่อนจะเลิกงานนะครับ คนละเที่ยววันนี้ อ้าวปล่อยตัวมานะครับหนึ่งคันครับ กำลังออกมานี้ก็จะเป็น คันแรกของเราเองนะครับ ขับโดยเสียบูมครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ อ่า หอนเบาๆครับ อันนี้เป็นโบนะครับ ข้างในก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ เอาออกมาก็จะเป็นรถเสียไฟครับ ขับโดยเสียภูมิครับ อ่า ลั่นสะใจครับ นี่ครับบรรยากาศทีมงานครับ หลังรอครับ รอคิวเข้าไปเอาลูกลังนะครับ นี่ก็กำลังจะออกมานะครับน่าจะเป็น ใครเนาะนี่เนาะ น่าจะเป็นเสียปองหรือเปล่า ครับ เอาออกมาน่าจะเป็นเสียปองครับ วันนี้ก็มี ตุ๊กตาหน้ารถเหมือนเดิมครับ คิตตี้นะครับตุ๊กตาหน้ารถเหมือนเดิมนะครับเสียป๋องวันนี้ ห่างไม่ได้นะครับตุ๊กตาหน้ารถเขาต้องเอามาประจำนะครับ ขาดไม่ได้เลยตุ๊กตาหน้ารถ เอาปล่อยตัวออกมาครับข้างในนี่ครับจะปล่อยตามมาติดๆนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับตักเร็วมากนะครับแป๊บเดียวครับ เอามาแล้วครับ อูหลานกำนันสุดครับ หน้าเลดนะครับ อ่าคิตตี้เหมือนกันครับ สีหวานแหววนะครับ เอาข้างในก็เริ่มขยับทยอยเข้าไปอีกแล้วครับ เอา เสียโฟนี่แซงเราตั้งแต่ตอนไหนครับนี่งงเลยครับ แสดงว่าเสียโฟมาทางลัด อ่าหนุ่มหล่อครับที่เด็ดเมืองสวง ที่เด็ดเมืองสวง <laughs> เอาละครับ <laughs> แต่บ่ดังเรียนบ่ได้ <laughs> เอา ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวแม็ก วันนี้บังฝุ่นไม่ใส่ครับเสียแม็กบอก อ้าวตามไปด้วยหน้ายักษ์ครับ มีหน้ายักษ์ทั้งสองคันนะครับจะมีสีเขียวแล้วก็สีฟ้าอีกคันหนึ่ง ครับ แล้วก็จะไปติดอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ เอา มาอีกช็อตหนึ่งครับ หน้ายักษ์ครับแต่งรอครับ อืม ไปครับ เริ่มทยอยเข้าไปแล้วครับ นี่น่าจะเป็นล็อกกี้นะครับ แต่งรออีกแบบหนึ่งนะครับ การแต่งก็หลากหลายสไตล์ครับในการแต่งนะครับแต่ละคน แต่ละสไตล์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ เอาน่าจะปล่อยตัวมาอีกแล้วครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น สีเอฟเฟกต์นะครับ สมอนะครับ เอามาครับ สีเอฟเฟกต์ครับ สมอแต่งหล่อนะครับ อ่า อ่าหล่อมากครับสไตล์นี้ คนละสไตล์คนละรูปแบบนะครับ นี่ก็จะน่าจะมาอีกแล้วนะครับ ตามมาติดๆก็น่าจะเป็น เดก้านะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกมานะครับข้างใน ก็เหลืออยู่ประมาณหก เจ็ดคันนะครับข้างใน รวมเราก็น่าจะเป็นแปดนะครับ ไม่น่าจะมีใครเข้ามานะครับ น่าจะ สั่งสต็อปไปหมดแล้วครับ เราน่าจะเป็นคันสุดท้ายนะครับ เอามาแล้วครับ เอามา เอามาเกียร์ไหนนี่ครับ เหลือข้างในนะครับ เอาเคลื่อนตัวออกมาก็จะเป็นเดก้าเหมือนกันนะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกมานะครับ อ้าวมาถึงแล้วครับ มาเราก็ดูรถไปด้วยนะครับ ให้ความสะดวกแก่ทีมงานนะครับ อ่า อันนี้ก็เพิ่งทำสีกระบะมาใหม่ๆนะครับ มาก็มาวิ่งลุกลังเลยนะครับ เอาปล่อยตัวออกมาอีกแล้วครับข้างใน อ้าวน่าจะติดนะครับ มาได้ไหม เอา มีการขยับตัวแล้วครับ จะมาได้ไหม น่าจะรถดับนะครับ ขั้วแบตหลวมหรือเปล่า ตะวันก็เริ่มจะรับขอบฟ้าแล้วครับ เอา จะมาได้ไหม โอ้พุ่งออกมาเลยครับอ่า มาแล้วครับ น้อง โฟน้องแฟม อ่า จวดเลยครับทีนี้ อ้าวมาแล้วครับ เจ้าหน้ายักษ์ของเรา โอ้มีชายล่างมาด้วยครับน่าจะถอดออกนะครับ อ่าไปแล้วครับอ่า จวดเลยครับทีนี้ อ่า เพิ่งเอามาหมาดๆนะครับมาวิ่งลูกรังเลยนะครับ คันนี้ สดๆร้อนๆนะครับก็เหลือล็อกกี้อีกคันนึงนะครับที่จะเป็นตัวปิดท้ายนะครับในงานนี้ของเรานะครับ โอ้เรามาฟังล็อกกี้ครับลั่นออกมาจากในบ่อเลยครับ โอ้โหฟังแต่เสียงนะครับ มาแล้วครับ นะฮะปิดท้ายครับ โอเคครับ นะฮะ ยังมีส่งท้ายครับโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย